สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านกันเลยนะครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปนะครับสวัสดีแฟนๆนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับขวามือข้างหน้าข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับสวัสดีอะไรขนาดนั้นนะครับ <laughs> นะครับสำหรับมาสรุปกันนะครับมาสรุปในชุดนะครับในชุดบนล่างนะครับในงวดของวันที่16ว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับสมาชิกก็น่าจะรู้กันหลายท่านแล้วแหละนะครับเพราะว่าสูตรแต่ละสูตรนะครับในงวดนี้ซึ่งให้เลขมานะครับคล้ายกันหลายสูตรเลยนะครับส่วนคู่นะครับจับคู่นี้ก็ ให้มาเหมือนกันคล้ายกันหลายสูตรเลยนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นสูตรเก่านะครับหรือเป็นสูตรใหม่ ก็ให้เลขมาเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขที่ผมไป วัดนะครับต่างๆนะครับไป CMC นะครับไปนะครับจุดธูปนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขธูปนะครับ แล้วก็ อ๋อนะครับเลขธูปที่จุดอยู่ห้องผมยังไม่ให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับมาดูเลขธูปกันนะครับแล้วก็เลขจากเลข CMC นะครับจากเลขที่ไปขอต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็คือจะเป็นในเลขนะครับที่ผมจะสรุปนะครับที่จะเลขจับได้ทั้งข้างบนนะครับข้างบนข้างล่างเลยนะครับเนาะใครชอบข้างบนก็จับเฉพาะบนก็ได้นะครับล่างก็เฉพาะล่างนะครับก็ตัวเลขที่ผมให้ไปนะครับก็สามารถนะครับก็นำไปซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อนะครับเนาะอย่าไปหาซื้ออย่างอื่นนะครับ อ่ะนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ใครกดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับกัน ทุกคนทุกท่านนะครับ ชาบู เล่นเบาๆน้องหมาที่เลี้ยงไว้นะครับเนาะ ขี้ดื้อแท้นะ แต่ก่อนก็ไม่เล่นนะครับอ่ะนะครับ เมื่อกี้ดังกี่ปิ๊บปิ๊บ นับนะครับไม่แน่นะครับน้องชาบูอาจจะให้หวยนะครับซึ่งให้ไม่เคยเข้าสักงวดเลยนะครับเนาะ กัดของเล่นเขานะครับเนาะนับดูแล้วกันนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับนับดังกี่ครั้งแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวงมงายคิดเป็นหวยไปหมดเลยนะครับเนาะ นะครับก็ มันจะมีเลขในงวดนี้นะครับที่เป็นโค้งสุดท้ายนะครับจะนำไป วิ่งนะครับนำไปลูดนะครับเนาะเนี่ย ตัวนี้นะครับ นี่เลยครับ ผมว่านี่ครับเนี่ย ทำไมผมถึงมั่นใจตัวนี้ว่ามันจะมานะครับไม่บนก็ล่างนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาล่างเยอะกว่าบนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสมาชิกคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับเนี่ย เลขนี้นะครับ ก็มันก็ไปคล้ายกันนะครับกับเลขที่ กระจกนะครับรถยนต์ผมนะครับเนาะนะครับคล้ายกันยังไงเดี๋ยวได้ดูในคลิปถัดไปนะครับซึ่ง ร้อยวันพันปีนะครับไม่เป็นไรเลยนะครับมันมาเป็นช่วงเนี่ยครับนะครับก็มารอดูกันนะครับว่า ซึ่ง มันจะ เป็นยังไงนะครับที่ผมบอกทำไมผมมั่นใจเลขนี้นะครับเนี่ย ยังไงก็ต้องมานะครับเลขนี้นะครับผมว่ามาแน่นอนนอนแน่ๆนะครับนอนมาเลยครับเลขนี้ นะครับ ก็ลองดูนะครับลองดูนะครับลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะครับว่าจะมาเหมือนที่ผมพูดไว้ให้ไหมนะครับเนี่ยนะครับ ไม่ต้องแปลงเป็นเลขอื่นนะครับเลขนี้เลขเดียวไปเลยนะครับเนาะคุณจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าชอบเลขนี้อย่าลืมกดไลค์ แล้วจับคู่ล่ะนะครับ จับคู่ให้เลขตัวไหนบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับซึ่งผมยังตามเลขนี้อยู่นะครับเนี่ย เลขพศเกิดแล้วก็อายุผมนะครับ23มาติ <laughs> นะครับ23ก็ได้นะครับ32ก็ไม่น่าจะดีนะครับ ก็32ขวบแล้วครับปีนี้นะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ครบเลยนะครับเนาะ ก็ตัวเลขนะครับทั้งหมดนี้ก็มาจากสูตรนั่นแหละครับ มาจากสูตรบ้างแล้วก็เลขธูปบ้างนะครับแล้วก็ หรืออาจจะเป็นเลขฝันก็มีนะครับ นะครับ8คู่นะครับ8คู่นะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงวันแล้วเดี๋ยวฝันตัวไหนนะครับเดี๋ยวฝันอะไรอีกนะครับเกี่ยวกับตัวเลขไหนนะครับเดี๋ยว มานะครับคัดมาเน้นให้ดูกันอีกนะครับเนาะ นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับถ้าถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับโอ้ยขี้ดื้อไหลเว้ย กัดสายไฟทำไม แล้วก็ช็อตดอก ไม่อยากอุ่นอุ่นอัวเดี๋ยวชาบูฮะ นะครับนี่เลยครับ ก็ แคปหน้าจอกันไปนะครับเลือกซื้อนะครับชอบตัวไหนนะครับก็ไม่จำเป็นต้องจับทั้งหมดก็ได้นะครับชอบตัวไหนตัวไหนถูกใจนะครับก็นำไปจับนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับว่าจะออกตัวไหนเนาะในแต่ละงวดนะครับเป็นเพียงแนวทาง นะครับในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นี่เลยครับ ไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งนะครับในนี้เลยนะครับเนาะ ผมว่ายังไงก็ต้องติดมีติดมาสักตัวเลยครับเนาะ นะครับ ถ้าถามผมผมชอบตัวไหนนะครับ นี่เลยครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เกือบชอบเกือบทั้งหมดเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะครับเนี่ยสี่ตัวมีตัวนี้1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวโอ้ยขึ้นหลายเด่น6ตัวนี่เลยครับนี่ เนี่ยชอบ6ตัวนี้นะครับ อาจจะตัด2ตัวนี้ออกไปเลยก็ได้นะครับเนี่ย นะครับหรือใครไม่ตัดก็ชอบก็เลือกไปนะครับเลือก ไปตามดวงนะครับเนาะเลือกเอาตามดวงนะครับเนาะ ต่อไปเป็น3ตัวนะครับ ซึ่ง3ตัวนี่นะครับงวดที่แล้วงวดก่อนผมก็ให้ไป5เนาะงวดก่อนนู้นนะครับก็ มีติดมาอยู่แต่ไม่ใช่ในหลักร้อยนะครับอ๋อมาหลักร้อยอยู่นะครับแล้วงวดล่าสุดนะครับผมให้ไปหลักร้อยไป7นะครับเนาะก็มาในหลัก10นะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะมาบนอยู่นะครับผมให้หลักร้อยไปงวดนี้นะครับผมจะให้หลักร้อย ไปนะครับใน เด่นนะครับก็คือ ชอบอยู่3ตัวนะครับ ก็ตัดสินใจเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ หลักร้อยผมก็ยังให้ตัวนี้ไปเหมือนเดิมนะครับเนี่ย หรือไม่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับหลักร้อย นี่นะครับ ก็ลองจับไปดูนะครับแต่3ตัวนะครับผม จับนะครับผมชอบตัวนี้นะครับ ผมก็คิดว่าสมาชิกก็นะครับก็น่าจะชอบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นใน4ชุดนะครับ4ชุดใน3ตัว นะครับ4ชุดใน3ตัว นี่แหละครับ ก็นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อนะครับเนาะในงวดที่จะถึงนี้ ก็ขอให้มา2ตัวนะครับ2ตัวตรงๆหรือ3ตัวไปเลยนะครับเนาะในงวดของวันที่16นะครับมิถุนายนนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้ยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นะครับถ้าในคลิปนี้หากมีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับแล้วก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขธูปนะครับเนาะเลขธูปงวดที่แล้ว นะครับเนาะมันจะมีธูปอยู่2อันนะครับซึ่ง มีอันหนึ่งนะครับที่เข้าไป72นะครับเดี๋ยวผมมารวมสรุปให้ดูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขธูปนะครับไม่ว่าจะเป็นเลข CMC นะครับที่ไปวัดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เลขฝันนะครับหรือว่าเลขสิ่งแปลกๆนะครับเนาะที่ อยู่กระจกหน้ารถผมนะครับผมถ่ายรูปไว้แล้วแหละนะครับร้อยวันพันปีนะครับมันไม่เกิดขึ้นตั้งแต่ผม ขี่รถคันนี้มานะครับซื้อมานะครับก็จะได้6 ปี 7 ปีแล้วนะครับ7 ปีแล้วนะครับขี่รถคันนี้มาไม่เคยเป็นแบบนี้นะครับ ก็ มาดูภาพกันเนาะในคลิปถัดไปนะครับจะให้ดูตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับเนาะก็คือเดี๋ยวผมต้องรวบรวมก่อนนะครับเนาะถ้าจะให้ดูไปตอนนี้เดี๋ยวมันจะขาดตอนนะครับเราผมก็จะรวบรวมให้ดูนะครับเนาะยังไงก็รอติดตามดูกันนะครับซึ่ง ผมให้ก่อนหวยออกแน่นอนนะครับเนาะให้ก่อนหวยออกแน่นอนนะครับยังไงก็ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับในคลิปนี้ถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วย นะครับก็แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ